บุญก็บ่เกี่ยวกับการที่ถวายของหลายหรือของน้อย หรือสร้างกฐินผ้าป่ามากหรือบ่มาก บ่ได้เกี่ยวกับวัตถุสิ่งของ บุญเกี่ยวกับการวางจิตให้เป็น บุญคือความสงบเย็น บ่ได้แปลว่าต้องทำกฐินผ้าป่าหรือได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน บ่ได้เกี่ยวกับตัวนั้น ตัวนั้นเป็นแค่สื่อของคำว่าทานเพื่อให้เกิดบุญเท่านั้นเอง ส่วนมากคนทานเราเพิ่มทุกข์ บ่แม่นทานเราดับทุกข์ ด้วยการทานอิหยังก็แล้วแต่ มีตั้งแต่การอธิษฐานขอสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้ไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ เพื่อให้ได้นั่นได้นี่ นี่จึงเรียกว่าทานเพิ่มทุกข์ ถ้าทานเพื่อดับทุกข์คือทานแล้วแล้วไปเลย บ่ได้ขอหยังอีก บ่ปรารถนาหยังอีก นี่เป็นที่มาของบุญเกี่ยวกับการให้ทาน ที่นี่ถ้าเฮาสรุปรวมแล้วคำว่าการบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน อันหนึ่ง บ่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าเป็นภิกษุนักบวช หรือเป็นฆราวาส แล้วก็บ่เกี่ยวกับว่าอายุมากอายุน้อย บ่เกี่ยวกับการเวลาที่ว่าบำเพ็ญมามากหรือบำเพ็ญน้อย บ่ได้เกี่ยวกับว่าพระบวชใหม่บวชเก่า บ่ได้เกี่ยวกับว่าต้องเป็นสามเณรน้อยๆ ขึ้นอยู่กับการวางใจให้เป็น ขึ้นอยู่กับการวางจิตให้เป็น ถ้าวางจิตเป็นก็เย็นสบาย นั่นแหละภิกษุนักบวชทั้งหลายที่บวชเข้ามาในศาสนานี้ มีจุดหมายหรือยัง ว่าเจ้าของบวชเข้ามาเพื่อหยัง มีจุดหมายแล้วบ่ ที่ทรงธรรมพระวินัยเพื่อให้ถึงพระนิพพานอยู่บ่ หรือเอาไปตามประเพณี หรือเห็นเขาเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดบ่ หรือว่าบ่มีอาชีพการงานบ่ หนีคดีบ่ คนคนเกียจคร้านบ่ เนี่ยต้องถามเจ้าของเองเด้ ว่าบวชเข้ามาเฮ็ดหยัง เฮาต้องหาจุดหมายเป้าหมายของชีวิตเจ้าของ เออ บ่แม่นเข้ามาตัวกินข้าวเขาเจ้าซื่อๆเด้ บ่สร้างความดี บ่ละกิเลส บ่ละตัณหาของเจ้าของเอง มีแต่เพิ่มตัณหา เพิ่มความอยากได้อยากดี อิหยังก็บ่รู้ล่ะ หลายๆอย่าง เออ พวกนักบวชทั้งหลาย ถามเจ้าของ มีจุดหมายของชีวิตอยู่บ่ มีเป้าหมายของตนอยู่บ่ เออ ว่าชาตินี้สิเป็นชาติสุดท้ายอยู่บ่ สิพ้นในชาตินี้ให้ได้อยู่บ่ จังว่าภิกษุสามเณรทั้งหลายที่บวชเข้ามาได้อยู่ยังจุดหมายเป้าหมาย หรือบวชเรียนเอาวุฒิซื่อๆบ่ พวกบวชเรียนก็ดี บวชเรียนอาวุธแล้วก็สิไปทำงานทางโลกบ่ สิไปเป็นนั่นตำรวจทหาร สิไปเป็นเจ้านายบ่ แบบนี้บ่ นั่นแหละ ให้ถามเจ้าของเอง ภิกษุนักบวชทั้งหลายบวชเข้ามาแล้วอย่างน้อยเป็นผู้ทรงนิสัย หรือว่าสืบเอาพระวินัยของพระพุทธเจ้ามารักษาเพื่อสิเป็นผู้นำ ในการนำเอาความดีที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญมานี่ออกแสดง ออกขยายออกกระจายสู่โลก เพื่อให้เกิดความสงบสุขเพื่อให้เกิดความสันติถึงกระทั่งพระนิพพานพุ่นเด้ บ่แม่นมาเอาแค่ว่าวุฒิการศึกษาแล้วสิออกไป สอบเป็นทหารเป็นตำรวจอีหยังเด้ นะพิจารณาเจ้าของดีๆเด้อ หรือบ่แม่นภิกษุสงฆ์นักบวช ไอ้สามเณรน้อย บวชนำบ้านบัดนี้มีจุดหมายอีหยังบวช แล้วก็ทำตามพระวินัยได้บ่เนี่ย ให้เล็งเบิ่งให้หาให้ค้น เป้าหมายและจุดหมายของเจ้าของเองเด้ บ่แม่นว่าบ่มีที่อยู่อาศัยบ่มีที่ทำกิน หรือเกียจขี้คร้านทำการทำงานบ่ ถามเจ้าของมึงดีๆมีจุดหมายอิหยังกันแน่ เพื่อมรรคผลนิพพานอยู่บ่ นั่นแหละ แต่ที่นี่ก็มรรคผลนิพพานบ่ได้กั้นผู้ใดเลยบ่เลือกผู้หญิงบ่เลือกผู้ชายบ่เลือกเด็กน้อย เออบ่ได้เลือก ต้องเป็นภิกษุต้องเป็นพระบ่แม่นจังซั่น สามเณรก็บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ได้ นะโสดาสกิทาคาได้ ภิกษุบวชใหม่ก็สามารถบรรลุได้แม้แต่ผู้บ่บวชก็ยังบรรลุได้ นั่นแหละ การบำเพ็ญ เพื่อให้ลุถึงจุดหมาย ของโสดาสกิทาคาอนาคาจนถึงอรหันต์ บ่ได้เกี่ยวกับระยะการเวลาอันยาวนานเด้ เออบ่แม่นต้องห้าสิบหกสิบพรรษาเด้จังสิบรรลุบ่เกี่ยวกันเลย ขึ้นอยู่กับการแม่นบวชเพียงมื้อเดียวมันก็บรรลุได้คือกัน จังว่าหลายๆอย่าง ที่พวกเราบ่เข้าใจ เออต้องอาศัยช่วงระยะเวลา ห้าสิบหกสิบพรรษาติ จังสิดีจังสิเข้าใจว่าเป็นผู้เพิ่นบรรลุ เออห้าสิบหกสิบบรรลุก็ได้บ่บรรลุก็ได้ บวชเพียงวันเดียวหรือบรรลุก่อนบวชอีก ก็ได้ จังว่า หลายๆคน ให้คิดค้นหาจุดหมายและเป้าหมายของเจ้าของเอง นะ ถ้าหันหน้าเข้ามาทางพุทธศาสนาแล้ว ภิกษุสงฆ์สามเณรนักบวชทั้งหลายจงหาเป้าหมายของเจ้าของเอง เออถ้าแต่หันหน้าเข้ามาทาง เป็นภิกษุสงฆ์นักบวชแล้ว มีเป้าหมายเดียวคือพระนิพพานเท่านั้น เออนิพพานสัจฉิกิริยาเด้ เออ เฮาอัน รับผ้ากาสาวพัสมานี่คือ มาทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเด้ เออบ่แม่นว่าขี้คร้านทำการทำงานแบบนี้มาบวชบ่แม่นแบบนั้นเด้ เออเป็นลักษณะนั้นซึ่งนักบวชทั้งหลาย เพิ่นก็มีคำถามคำตอบอยู่แล้ว หนีคดีมาบ่นั่นเวลาเพิ่นถามกันตอบกัน หรือว่าเจ้าเป็น เป็นมนุษย์แท้เต็มสามสิบสองประการบ่นี่เพิ่นถามกัน เจ้ามีอาชีพการงานบ่เจ้าหนีคดีมาบ่เจ้าเป็นโรคเรื้อนบ่ เออ เป็นคนพิการบ่สิค้านการงานบ่ได้เพิ่นถาม แม่นเท่านั้น แล้วก็พิการแม้นิดหนึ่งน้อยหนึ่งเพิ่นก็บ่เอาเด้ แค่ปลายข้อมือขาดออกอันหนึ่งเพิ่นก็บ่เอาหูแหว่งก็บ่เอาจมูก โหว่เพดานโหว่เพิ่นก็บ่ได้เอาเด้เพิ่นต้องการมหาบุรุษผู้เสียสละจริงๆเป็นคนที่สมบูรณ์ แข็งแรงเต็มที่บ่ได้เกียจคร้านการงาน เพิ่นเอาแบบนั้นดิ บ่แม่นของง่ายปานใดเด้แนวจังซี่ บ่แม่นแนวมาเล่นๆเลอะๆเทอะๆไปเฮ็ดเสียพระธรรมเสียพระวินัยซื่อๆภิกษุสามเณรนักบวชทั้งหลายถ้าบ่รักษาพระวินัยแล้วสิเอาหยังมารักษา เออในเมื่อเจ้าของเข้ามาแล้วก็หันหน้าเข้ามาศึกษาทำตนให้พ้นทุกข์สิบ่ดีกว่าบ่ เออคือสถานที่ของเฮานี่ เออเข้ามาแล้วเฮาต้องบำเพ็ญเพียรเด้เดินจงกรมนั่งสมาธิ ท่อง หยังต่างๆนั่นแหละ แล้วก็ต้องมีการออกไปปลีกวิเวกมั่ง ให้ขึ้นเขาพุ่น ถ้าอยู่ถ้าอยู่กุฏิมีการนั่งมีการเดินจงกรมมั่ง ถ้าถึงกลางคืนมากอะ พุ่นมองขึ้นขึ้นเขาพุ่นอยู่น้ำถ้ำอยู่น้ำหน้าผาพุ่น ต้องฝึกหัดดัดตนเอง เพื่อให้ผ่าน หลายๆอย่างในความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นมา แต่จังว่าผู้ใดคิดว่าสิมาอยู่นี่ ง่ายๆนั่นบ่ง่ายเด้ แล้วก็บ่ยากพร้อมถ้า มีจุดหมายเดียวมุ่งมั่นสู่จุดหมายคือ ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนั่นน่ะ มันเลยเป็นของ ง่ายๆในการบำเพ็ญเพราะว่า เฮามีเป้าหมายเดียวจุดหมายเดียวคือผู้เพิ่น มาบวชอยู่นี่นั่นน่ะมีจุดหมายเดียวคือพระนิพพานเท่านั้นส่วนการที่ทำให้ถึงหรือบ่ถึงนั้นอีกเรื่องนึง ส่วนพระวินัยต้องเป๊ะบ่เป๊ะบ่ได้ เออภาวนาจิตใจบ่ลง ภาวนาหาความสงบบ่ได้ดอก เพราะว่าว่ามีเครื่องทรงคือศีลศีลปริภาวิโตเนี่ย บ่มีเครื่องทรงให้เกิดความตั้งมั่นได้คือสมาธิ ศีลปริภาวิโตสมาธิมหาภโรโหติมหานิสังโส ถ้าศีลมีกำลังดีแล้ว เป็นผู้อยู่ในพระ วินัยดีแล้วย่อมมีเครื่องทรงบ่มีเครื่องกังวลเร่าร้อน จิตก็เลยตั้งมั่นเป็นสมาธิเร็วเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิเร็วปัญญาก็ย่อมเกิดเร็ว เมื่อปัญญาคือความรู้แจ้งแทงตลอดคือความเห็นอย่างต่างๆที่เคยยึดมั่นถือมั่นและว่างคลาย จากสิ่งตัณหาและอุปทานออกมาได้ง่ายนั่นเอง บ่ยากและก็บ่ง่ายยากสำหรับคนที่มาเล่น ง่ายสำหรับผู้ตั้งใจเอาจริงคือทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนั่นเอง กลางคืนมาเพิ่น บ่ว่ากลางคืนบ่ว่ากลางเว้นล่ะ เพิ่นขึ้นเทิงเขาพุ่น มันมีหม่องปฏิบัติอยู่ มันมีหม่องเป็นตาย้านอยู่ หม่องทดสอบจิตเจ้าของเองมีอยู่ นั่นแหละมันเป็นไปได้ทั้งเบิด บ่ได้เกี่ยวกับว่าหากบวชหรือบวชนานดอกได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าผู้สิมานั่นน่ะ ยังใจของเจ้าของให้ดี เออ ถ้าคิดว่าเฮ็ดบ่ได้สิเป็นบ้าเด้เนาะ ถามเจ้าของดีๆเด้อ มั่นใจอยู่บ่ว่าอยู่นี่บ่แม่น บ่ให้เฮ็ดเวียกการงานใดๆทั้งสิ้น ให้ทำความเพียรอย่างเดียวเลย เออ บ่ให้เฮ็ดงานหยัง สิเดินจงกรมสินั่งสมาธิสิอ่านหนังสือ สวดมนต์ท่องสวดมนต์บทใดบทหนึ่ง หรือสิขึ้นเขา จังซี่ได้ทั้งนั้น เออ นั่นแหละผู้สิมาน่ะ ต้องมาโสตายเด้จังสิได้ บ่แม่นมาเล่นๆเยาะๆแยกๆเด้อยู่นี่ เออ มันมันมีแนวซอยภาวนาอยู่เด้ เด้ นั่นแหละจังว่ายั้งใจของเจ้าของให้ให้ดีเด้อถ้าสิมานั่นน่ะ เออบ่แม่นลิบๆแลบๆส่ำใดส่ำหนึ่งอยู่บ่ได้นะหม้องนี้กัน เออตาย <laughs> บ่ตายก็บ้าแต่บ่หนีก่อนเด้ นั่นแหละเป็นจังซั่น เอาพอเมื่อ
สาธุ